어떻게 해야 되죠? 어떻게 해야 되죠?
예, 졌습니다.
อ่า
เขายอมแพ้ถ้ารู้ถ้ารู้ว่าแพ้แล้วยอมแพ้
อ่าไม่เป็นไร ถือว่าทั้งสองหนุ่มนะเป็นผู้ชนะของเราด้วยนะ แต่แน่นอนผู้ชนะสุดๆของเราเนี่ยก็จะมีของรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วท่านั้นเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังกว่านั่นคือทีมอะไรรู้ไหม มันอยู่แล้วไม่งั้นตบมือผู้ชนะ sungmin เย้ อ้าวขอของรางวัลหน่อยครับ อ้าวพี่แบ๊กมอบไปเลย แล้วก็มีมอบให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะครับนี
อ่า ม่อบให้กับน้องเขาด้วยนะอ่าโอเค
Thank you.
อ่านะครับผมนะฮะอ่ะขอถ่ายภาพสักเล็กน้อยแล้วกันเพื่อ
촬영할게요.
นะฮะอ่าแสดงความยินดีกับน้องเขาอ่า โอเค
นี่เลยมามา
ห้า ฮานาตูเซตเฮ้
เย
อ่าจองอีดาจองอีดาอ่ามีของมอบ